สวัสดีครับผม เอฟซี พี่น้องกบสายป่าครับผม มื้อนี้ผมกบสายป่าครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องบ้านนาข่าเฮา
บั้งไฟขนาดเล็ก
จุดบั้งไฟบูชานะครับผม
ที่จะจุดก่อนเป็นของเสี่ยคอร์ด
มาเบิ่งบรรยากาศครับผม ตอนนี้กำลังทำการแหย่ฮูบั้งไฟครับพี่น้องครับ ก่อนที่ทำการจูดทุกครั้งนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีการครับ
เอาบ้านไหนไปจุด
นี่ครับ
เอาบ้านไหน ไทยช่างละบ้านขอ
จำผมบ่ได้บ่ บ้านนา
แย่แย่
จำได้ครับ แต่บ่ทันได้บอกเทื่อครับผม นี่ครับ ทีมงานปั้นพญานาคครับ บ่แม่นแค่ปั้นพญานาคครับพี่น้องครับ ล้างบั้งไฟก็เป็นครับผม นี่ครับ บรรยากาศพี่น้องบ้านเฮาครับผม
โอ้ย ออกช่องเจ็ดสีพุ่นมาเนี่ย
ครับผม
ว้า
นี่ครับ นี่ครับผม พรีเซนเตอร์บั้งไฟครับผม
อันนี้เป็นบั้งไฟบูชาทั้งหมดเลย
อ๋อ บั้งไฟบูชาบ่ครับอันนี้ อันนี้เพิ่นฮ้องว่าบั้งไฟหมื่นหรือว่าบั้งไฟแสน
บั้งไฟหมื่น
บั้งไฟหมื่นนะครับเนาะ คันขนาดส่ำนี่นี่ฮ้องว่าบั้งไฟหมื่นครับพี่น้องครับ แต่ว่าที่เอาไว้จูดบูชาเด้อพี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศพี่น้องบ้านเฮาครับผม
เห็นแล้วกำลังสิออกเนี่ย
เดี๋ยวเฮามาเบิ่งการล้างฮูครับผม ล้างฮูบั้งไฟแล้วครับพี่น้องครับ
เนี่ย
ครับ
เนี่ยถอด ถอดแล้วเนี่ย
แหย่แล้วก็ถอด ถอดแล้วก็แหย่ครับผม
ถอดแล้วแหย่ แหย่แล้วถอด
สำหรับพี่น้องจังหวัดอื่นนะครับ ที่บ่เคยเห็นนะครับ นี่แหละครับ กบสายป่าได้มาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วครับผม
ของแม่เจน ฐานน้ำมัน
เพิ่นว่า เขาเจ้าว่า สุบแล้วถอด สุบแล้วถอด เขาเจ้า
แทงเข้าแทงออกไม่ต้องบอกใครนะครับพี่น้องครับ
เข้าแทงออกไม่ต้องบอกกันเด้อ
ก่อนที่ทำการจูดบั้งไฟทุกครั้งครับ ต้องทำการแหย่แล้วถอดครับ
แหย่แล้วถอด
หรือว่าล้างนั่นเองครับ โอ้ย
หมอลำนะครับ จับได้อุ้มได้เอาโยนลงโลด บาดเจ็บนะครับ เกิดบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง เฮาเล่นให้สนุกสนานนะครับ
เอาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาติดตามตอนจูดครับ ตอนนี้ล้างแล้วแล้ว
อย่ามาสูบนี่เด้อ
เดี๋ยวเจอกันครับผม อันนี้แล้วเฮานำไปเบิ่งครับผม ช่วงนี้สิได้เวลาลุ้นแล้วครับผม เฮามาลุ้นกันนะครับว่าบั้งนี่นี่สิได้จักร้อยวินาทีครับผม บั้งไฟบูชาครับผม
ครับ บั้งไฟที่
เฮานำไปติดขอบสนามเลยครับผม
เป็นบั้งไฟจุดบูชาเด้อครับพี่น้อง บั้งไฟจุดบูชา เป็นของแม่เจนเมืองศรีนะครับ หรือของแม่ต๊อดนะครับ เมืองศรี หรือว่าปั๊มน้ำมันน้อยบ้านนาข่านะครับ เพิ่นสนับสนุนนะครับ ได้นำบั้งไฟจุดบูชา
เอา มื้อนี้ช่างปั้นพญานาคขึ้นเองครับผม
บั้งใดพร้อมนะฮะ
แจ้ง จับเลยเด้อ อันกอกยาสูบมาเนี่ย คนหา
บั้งให้พร้อม
เออ บ่เป็นหยังบ่
ต่อกันก็แจ้งมาเลย ของเสี่ยขอดเป็นยังไง เสี่ยขอด ครับ แม่เจนเมืองศรีนะครับ
อันนี้เป็นบั้งไฟบูชาครับ บั้งไฟหมื่นครับผม
ที่นำขึ้นสู่ฐานจุดนะครับ เป็นบั้งไฟจุดบูชาของแม่เจนเมืองศรีนะครับ ไฟจราจรเป็นจังไดน้อ ดูแลกันนะครับเด้อ ไฟ อปพร ไฟรักษาความสงบ ดูแล ดูแลนะครับ เพราะว่าอย่าให้รถจอดขวางถนน
อันนี้อันเฮาเป็นหยังคือได้เอาอันนี้ฮองครับผมนี่ ไอ้หญ้าเขียวนี่ครับ
มันไปมาตลอด
ให้มันเลื่อนตัวครับ
แม่นบ่
ให้มันเคลื่อนตัวได้
โอ้ ให้มันเคลื่อนตัวได้นะครับเนาะ ครับ โอ้ คันเอาเชือกมัดเลยนี่ มันสิขยับตัวบ่ได้แม่นบ่ครับ
ครับ มันสิแน่น
โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ เป็นสูตรนะครับ เป็นสูตรการมัดนะครับผม
ออกมาเด้อ บั้งไฟให้แต่เจ้าหน้าที่เพิ่น เจ้าของบั้งไฟ
เดี๋ยวเฮาติดตามอย่างใกล้ชิดครับพี่น้องครับ บัดตอนสิจูดเฮาค่อยแล่นครับพี่น้องครับผม
ผู้ใดบ่เกี่ยวข้องก็ให้ออกมานะครับ มันบ่แน่บ่นอนครับ บั้งไฟนี่มันก็สามารถเกิดอุบัติเหตุได้
ใส่แล้ววะ ใส่เลย ใส่แล้ววะ ใส่แล้ววะ ใส่เลยนะ
ไปอยู่หุ่นมึงอะ ออกไป มึงไปหุ่นมึง ออกไปไกลๆ มันอันตราย มันพวกมันบ่แม่นของธรรมดา
เชือกอีกเส้นหนึ่งอยู่ไส เชือกแดงอะ
ใหญ่เด้ เขาทาสไลด์
ครับ
เหมือนเดิมครับผม ผู้ให้สัญญาณครับผม
ขณะนี้ก็นำบั้งไฟขึ้นสู่ฐานนะครับ กำลัง
ก็ว่ามันพนักงานปล่อยรถไฟเนาะพ่อเนาะ
ก่อนที่จะจุด
<laughs> นี่ครับ เป็นพนักงานปล่อยบั้งไฟครับ บ่แม่นรถไฟครับ
เป็นบั้งไฟของแม่เจนเมืองศรีนะครับ บั้งไฟจุดบูชา
ก่อนเฮาจะจุดครับ มัดให้แน่นหนาซะก่อนครับ เพื่อป้องกันบั้งไฟแล่นเข้าบ้านครับผม
หลังจากของแม่เจนเมืองศรีจุดเสร็จนะครับ เป็นของปู่ขาวนะครับ หนองงานนะฮะ เป็นของปู่ขาวหนองงาน เป็นบั้งไฟ
สไลด์ สไลด์นี่
จุดบูชา
พ่อครับ สไลด์เฮาเอามาใส่เพื่อหยังครับนี่
ใส่กันลื่นครับ กันลื่น
บั้งไฟหมื่นนะครับ
แม่นวะ อ๋อ ใส่ว่าให้กันไฟลวกหาง ให้มันลื่นพร้อม
ครับ
เฮาต้องรายละเอียดให้เป๊ะครับ บัดเทื่อพี่น้องคอมเมนต์มาถาม เฮาสิตอบเขาบ่ได้ครับผม นี่ครับ อุปกรณ์บ่มีหยังหลายครับ ซันไลต์ครับผม พร้อมด้วยต้นฝรั่งครับผม
ของแท้ ของแท้
เอามาใส่ ต้นฝรั่งเนี่ยเอามาใส่เพื่อให้มันนั่นเคลื่อนตัวได้ง่ายครับ บั้งไฟเฮาสิได้บ่สะบัดแล้วก็บ่แน่นจนเกินไป โอ้ บั้งนี่คาดว่าน่าจะ 300 ขึ้นครับพี่น้องครับ เป็นบั้งไฟหมื่นครับ บั้งไฟหมื่น บั้งไฟบูชาครับผม ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเฮากำลังทำการขึ้นมัดครับผม มืออาชีพครับ ปั้นหน้าก็เก่งครับ บั้งไฟก็คักครับพี่น้องครับ
เบิดเท่านั้น สุดยอด
นี่
จะถามหาบั้งไฟกัน
ของแท้ครับพี่น้องครับ
โอ้ย คิดฮอดสาวฝั่งลำในบาดเนี่ย
อันนี้ผู้คอยถ่ากดสวิตช์บ่ครับเนี่ย ใส่ระบบไฟฟ้าครับผม แบตเตอรี่ครับ บ่ต้องใส่คนจูดครับ จ้ำปั๊บแล้วก็แล่นครับบาดนี้พี่น้องครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ กบสายป่าสิพาพี่น้องแล่นครับบาดนี้ เอาช่วงนี้เฮาลุ้นอยู่ใกล้ๆซะก่อนครับ
แต่ว่าไอ้มือกล้องนี่ต้องแล่นเร็ว
แล่นครับผม แล่นแน่นอนครับผม บ่ต้องห่วงครับ นี่ครับ ตอนนี้เขากำลังชโลมครับผม
ขณะนี้นะครับก็บั้งไฟขึ้นฐานจุด
ชโลมซันไลต์ครับผม
แม่เจน
เพิ่มความ
แม่เจน
หล่อลื่นครับผม
ธงแดงนะครับ ยังขึ้นอยู่
โอ้ บั้งไอ้
นะครับ ธงยังไม่เรียบร้อย
ซันไลต์นี่มีประโยชน์หลายเนาะ นี่
ล้างถ้วยก็ได้
ล้างถ้วยก็ได้
เจนก็จะเป็นของ
ใส่บั้งไฟก็ดี
ปู่ขาวหนองงาน
เอา พร้อมยังครับบาดนี้
เอาครับ ธงเขียวขึ้นแล้ว พร้อมแล้วของแม่เจนเมืองศรีนะครับ
เอาพี่น้องครับ เอาถอย
สอง หนึ่ง ครับ บั้งต่อไปนะครับ ขึ้นฐานจุดเลย
โอ้ สวยงามครับพี่น้องครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม ขึ้นขี่ฟ้าเรียบครับ บ่เห็นฮอดส่วนบาดนี้
โอ้ย เอาขี่ฟ้า โอ้ย เอาขี่ฟ้า
ยังไปต่อครับ ยังไปต่อเรื่อยๆครับผม ยังไปต่อ